ทุกคนครับดูนี่สิครับ นี่เห็ดมันปูเห็นไหม เต็มเลยโอ้โห นู่น ไปจนถึงนู่น นี่นะครับ เห็ดมันปูออกเยอะมากโอ้โห กินได้นะครับ เป็นเห็ดที่กินได้ เอาไปหมกนะครับ ใส่ใบตองหมกกับเกลือหมกใส่น้ำปลานะ เยอะมากโอ้โหดูดิ ดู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 เต็มเลยเห็นไหม สีเหลืองอ่ะเต็มลานเลย ฝั่งนู้นก็มีนะครับโอ้โหเยอะมากเยอะมาก นี่ เอ้ย ทุกคนครับเข้าป่ามาในวันนี้นะครับฝนตกเยอะมากแล้วก็พอฝนตกเยอะแล้วก็แดดไม่ค่อยมีนะครับเห็ดก็เลยไม่ค่อยออกมันจะต้องมีทั้งฝนแล้วก็แดดนะครับแต่ว่ายังดีนี่เห็ดดอกแรก เห็ดดอกแรกที่ได้นี่ บ้านผมเรียกว่าเห็ดลมเห็นไหมครับหน้าดอกสีเขียวทางภาคอีสานเรียกว่าเห็ดตะไคร้หรือเห็ดไคนะครับ กลิ่นหอม โชคดีนะยังได้ นี่แหละครับเห็ดลม นี่ มะขามป้อมนะครับทุกคนเห็นไหม ลูกมะขามป้อม ยังไม่แก่จัดนะเนี่ย อืม เปรี้ยว อืม โอ้ยทุกคนนี่ โชคยังดีเจอเห็ดลมอีกแล้วนะครับนี่เห็ดลมเห็ดลมดอกบาน เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ นี่ ไอ้เจ้า เห็ดลมบานนี่ครับ นี่อยู่ข้างจอมปลวกอือหือ ยังแข็งอยู่นะเห็นไหมล่ะครับเห็ดลม หอมหอมหอม นี่เห็ดลมที่เราได้นะครับดอกยังแข็งอยู่นะ ได้เพื่อนมาละ <laughs> เมื่อกี้ได้ดอกตูมมาหนึ่งดอกอันนี้ได้อีกหนึ่งดอก นี่ ทุกคนครับเข้าป่ามาในวันนี้เห็ดออกน้อยมากๆเลยนะแล้วก็นึกว่าจะไม่ค่อยได้เห็ดแล้วยังดีนี่ได้เห็ดลมดอกนี้เห็นไหมโอ้โห ว้าว นี่ หอมเห็ดลมดอกโตมาก เห็นไหมล่ะโอ้ยโชคดีโชคดี เห็ดลมครับ นี่ทุกคนครับเห็ดออกน้อยนะการที่มาเจอเห็ดลมดอกนี้แบบโอ้โหดอกโตเห็นไหม โอ้ โห ดอกเดียววางโอ้โห นี่แหละครับทุกคนครับพอกลับมาถึงบ้านนะครับผมก็นำเห็ดมาล้างแล้วก็คุณแม่ก็นำมาทำเป็นแกงเห็ดนะครับกินกันตอนเย็นวันนี้ครับแกงเห็ดร้อนๆนะครับเห็ดหวานๆอร่อยๆมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเห็ดป่าแบบนี้หลากหลายชนิดกินดีมีประโยชน์ครับ
เราเข้าโดนจอแพ้แล้วครับ จอแพ้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีไม่ได้
เป็นเส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก รสชาติปรุงเป็นต้มยำ